ปัญหาผนังลอกล่อน ชื้น เป็นเชื้อรา มีเทคนิคและวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทาง Thaiwatsadu Channel เทคนิคการก่อสร้างมีคำตอบให้ครับ
ปัจจุบันนี้มีตัวเลือกที่หลากหลาย ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของผนังที่สีหลุดหรือลอกล่อน มีคราบเชื้อราบนผนังหรือเกิดรอยร้าว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้หรือซ่อมแซมปัญหาเหล่านี้ ด้วยผลิตภัณฑ์โจตันสีรองพื้นปูนเก่า Bonding Primer และ Majestic Sense สีทาภายในที่จะทำให้บ้านหรือห้องของคุณกลับมาสวยงาม มีความโดดเด่นและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เราไปชมกันได้เลยครับ สีรองพื้นปูนเก่า Bonding Primer เป็นสีรองพื้นคุณภาพสูง เหมาะสำหรับผนังคอนกรีตและปูนฉาบ ช่วยปกป้องสีบ้านให้เหมือนใหม่ด้วยสูตรเฉพาะ สามารถแทรกซึมเข้าสู่พื้นผิวได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยเสริมการยึดเกาะและป้องกันคราบด่าง ให้กับบ้านของคุณได้อย่างดีครับ Majestic Sense เป็นสีทาภายในระดับพรีเมียม ที่คิดค้นขึ้นเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการใช้งานภายใน ทั้งอาคารสร้างใหม่และปูนเก่า ที่ต้องการแก้ไขสภาพพื้นผิว Majestic Sense มีคุณสมบัติและจุดเด่นดังต่อไปนี้ ไร้กลิ่นฉุน ไม่มีการปล่อยมลพิษ และสารเคมีที่เป็นอันตราย มีสารระเหยที่เป็นพิเศษต่ำ Ultra Lower VOC และมีกลิ่นฉุนน้อยที่สุด ช่วยเพิ่มคุณภาพอากาศภายในบ้าน ปลอดภัยต่อสุขภาพ ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียมากกว่า 12 สายพันธุ์ และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราภายในบ้านได้เป็นอย่างดี มีฟิล์มสีที่เรียบเนียนเป็นพิเศษ ได้สัมผัสที่เรียบเนียนหรูหรา และให้เฉดสีที่เข้มข้นติดทนนาน ช่วยให้ผนังสวยสมบูรณ์แบบ ช่วยปกปิดรอยแตกลายงานของบ้านได้อย่างดีเยี่ยม สามารถเช็ดล้างออกได้ง่าย ช่วยขจัดคราบสกปรกออกจากผนังได้อย่างดี ด้วยความสามารถในการขัดถูได้ถึง 15,000 รอบ โจตันมาเจสติกเซนส์มีสีเบจเป็นสีมาตรฐาน แต่สามารถผสมได้มากกว่า 20,000 เฉดสี โจตันมาเจสติกเซนส์มีนวัตกรรมใหม่ มีเทคโนโลยีการฟอกอากาศบริสุทธิ์ โดยการดูดซับโมเลกุลฟอร์มาลดีไฮด์จากอากาศ และย่อยสารโมเลกุลฟอร์มาลดีไฮด์เป็นไอน้ำ และสารอื่นๆที่เป็นอันตรายน้อยกว่า ซึ่งช่วยให้สุขภาพที่ดีขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เพิ่มปริมาณออกซิเจน และลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆ มีฟิล์มสีที่เรียบเนียนเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้สามารถปกปิดรอยแตกร้าวได้ และไม่เห็นรอยต่อของผนัง ทำให้ผนังบ้านของคุณดูสวยงามอยู่ตลอดเวลา ได้รับความนิยมมากแค่ไหนและกลุ่มลูกค้าคือใคร โจตันมาเจสติกเซนได้รับความนิยมจากลูกค้าค่อนข้างมาก โดยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเจ้าของบ้าน ที่ต้องการลดปัญหารอยแตกลายงาในอนาคต และกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพ เพราะไร้กลิ่นฉุนเป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแก้ปัญหา หรือซ่อมแซมผนังสีเก่าที่มีสีหลุดลอกมีเชื้อราครับ ด้วยผลิตภัณฑ์โจตันสีรองพื้นปูนเก่า Bonding Primer และ Majestic Sense สีทาภายใน ไปดูวิธีการทำงานกันได้เลยครับ วิธีการและขั้นตอนการซ่อมแซมผนังปูนเก่า โดยขั้นตอนแรกเราจะต้องเคลียร์ของหรืออุปกรณ์ต่างๆ ออกจากบริเวณพื้นที่ก่อน เพื่อให้สามารถทำงานได้สะดวก ใช้เทปกาว กระดาษย่นปิดบริเวณปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ รวมถึงขอบหรือมุมต่างๆ เช่น ขอบประตู ขอบหน้าต่าง และขอบเพดาน เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าจากการทาสีเลยขอบที่ต้องการได้ และใช้ผ้าใบพลาสติกหรือบลูชีทในการปูเพื่อรองพื้น และหากมีของชิ้นใหญ่ภายในห้องที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ให้ใช้พลาสติกแรปหรือผ้าคลุมเพื่อป้องกันสีหก หรือกระเด็นไปติดบริเวณพื้นผิวต่างๆได้ หลังจากนั้นให้ทำความสะอาดพื้นผิวผนังเก่าออกก่อน โดยใช้เกรียงขูดสีเก่าที่เสื่อมสภาพและขจัดคราบสกปรกออกให้หมด ใช้กระดาษทรายขัดแห้งเบอร์ 3 ขัดแต่งผิวให้พื้นผิวผนังเรียบเนียนที่สุด จากนั้นใช้อะคริลิกโป๊หรืออะคริลิกยาแนวอุดหรือโป๊ตามจุดที่ผนังมีรอยแตกร้าว และพื้นผิวไม่เรียบสม่ำเสมอกันให้ครบทุกจุด ทิ้งไว้จนกว่าผนังจะแห้ง หลังจากนั้นใช้กระดาษทรายขัดแห้งเบอร์ 3 ขัดแต่งผิวผนังอีกครั้ง ใช้เครื่องมือวัดความชื้น เพื่อตรวจสอบเช็คความชื้นของผนัง โดยมาตรฐานจะต้องไม่เกิน 16% จากนั้นให้ผสมน้ำยากันเชื้อรา1ส่วน ต่อน้ำ 20 ส่วนแล้วคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นทาให้ทั่วห้องและปล่อยให้แห้ง ทิ้งไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมงครับ นำสีรองพื้นปูนเก่าโจตันบอนดิ้งไพรเมอร์ผสมกับทินเนอร์เบอร์ 7 อัตราส่วน 5% ของปริมาณสีรองพื้นที่ใช้ และผสมให้สีเป็นเนื้อเดียวกัน ให้ใช้แปรงทาสีขนาดเล็กเก็บตามขอบมุมหรือจุดที่ลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงก่อน จากนั้นใช้ลูกกลิ้งทาสีรองพื้นให้ทั่วห้องจำนวน1รอบ แล้วปล่อยให้แห้งอย่างน้อย 2 ชั่วโมงครับ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากสีรองพื้นแห้ง ให้ทาสีทับหน้ามาเจสติกเซนส์เริ่มจากการใช้แปรงทาสีขนาดเล็ก เก็บขอบมุมห้องก่อน จากนั้นใช้ลูกกลิ้งทาให้ทั่วห้องแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง ในขั้นตอนทาสีทับหน้า Majestic Sense จะต้องทาจำนวน 2 รอบ โดยทิ้งระยะเวลารอบละ 2 ชั่วโมง เมื่อสีแห้งก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับ เคล็ดลับและสิ่งที่ช่างควรให้ความสำคัญในการซ่อมแซมผนังและทาสี เตรียมพื้นผิวให้เหมาะสมก่อนทำการทาสี ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวให้พร้อม เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะนอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะผนังของสีใหม่แล้ว ยังช่วยให้สีติดทนเรียบเนียน และไม่หลุดร่อนง่ายอีกด้วย เช็คความชื้นด้วยเครื่องวัดความชื้นก่อน การวัดความชื้นก่อนทาสีก็สำคัญมากเช่นกัน โดยความชื้นจะต้องไม่เกิน 16% หากเกินควรทาน้ำยากันความชื้นก่อน หรือใช้สีรองพื้นที่มีคุณสมบัติกันความชื้น หากไม่เช็คให้ดี อาจจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังทำให้การแก้ปัญหาค่อนข้างยาก ควรทาสีรองพื้นก่อนทาสีทับหน้าเสมอ ในบางกรณีช่างหรือลูกบ้านอาจต้องการความประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่าย จึงไม่ทำการทาสีรองพื้น แต่สีรองพื้นถือว่าสำคัญมาก เพราะนอกจากมีคุณสมบัติช่วยเสริมการยึดเกาะเหมือนกาวแล้ว ยังช่วยให้สีไม่หลุดลอกล่อนก่อนถึงเวลาอันควรอีกด้วย และประหยัดปริมาณในการทาสีทับหน้า ที่สำคัญควรเลือกสีรองพื้นให้ถูกต้อง เพราะสีรองพื้นมีทั้งปูนเก่าและปูนใหม่ครับ ปกป้องพื้นผิว รักษาความสะอาดขณะทำงานทุกครั้ง ในทุกขั้นตอนมีโอกาสสูงมาก ที่จะทำให้พื้นผิวเลอะได้ เราควรนำแผ่นพลาสติก หรือผ้าปูรองสีก่อนทำการทาสี เพราะสีที่หยดจากการทาสี หากทิ้งไว้นานอาจจะเกิดรอยคราบ ทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากครับ กรณีใช้แปรงเก่าในการทาสี ควรทำความสะอาดแปรงเก่าด้วยน้ำสะอาด เพื่อให้สิ่งสกปรกหรือสีเก่าที่ติดมากับแปรงออกให้หมดก่อนเพราะถ้าหากไม่ทำความสะอาดให้ดี เวลานำมาใช้ทาสีจะทำให้สีด่างได้ ไม่ควรผสมน้ำ สีทับหน้า Majestic Sense มีคุณสมบัติปกปิดรอยแตกร้าวได้ดี ดังนั้นเราไม่ควรผสมน้ำ เพราะจะทำให้ลดประสิทธิภาพดังกล่าวได้ครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการในการซ่อมแซมผนังปูนเก่าให้เป็นผนังใหม่ที่สวยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น มีผนังที่เรียบเนียนหรูหราและก็มีสีสันที่สดใสยาวนานยิ่งขึ้นครับ และยังปลอดภัยต่อสุขภาพ สามารถฟอกอากาศบริสุทธิ์ภายในบ้านได้ อีกทั้งยังสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย หากคุณลูกค้าสนใจสีรองพื้นปูนเก่า Boarding Primer และสีทาภายใน Majestic Sense สามารถติดต่อได้ทางออนไลน์ www.thaiwatsadu.com สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางไทยวัสดุและ B&B Home ทุกสาขาทั่วประเทศครับ และหากท่านผู้ชมอยากได้ช่างคุณภาพ VFix สามารถติดต่อได้ที่ VFix 1308 ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Thaiwatsadu Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคการก่อสร้างดีๆ ครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคและอุปกรณ์อะไรมาให้ดู อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ